หืม ฝนตก ยังได้ฟิล ใครวะน่ะ โอเคขับรถมาจอดที่ไหนวะเนี่ย
จอดไอ้เมืองนั้นไง
แล้วใครเขายืนดู
ที่มันมีคน
<laughs> ใครเขายืนดูอยู่ข้างบนวะ ดูดิ
เออมันเป็นไอ้นี่ไง มันมีคน ที่อยู่ในเมืองเนี้ย
Hey, can y'all watch this car while we're gone?
Ellis, I really think the car will be okay in
ขอพลั่วแล้วกันนะ
All right. Jimmy Gibb Jr., don't worry. We're gonna come back for you.
แต่อันนี้ยากนะเว้ยไม่ใช่ง่าย
โอเค ยากแค่ไหนแล้วก็ผ่าน ไปทางไหน
ๆนะ
แล้วไปทางไหน
ลงมาดิ
<laughs> โอ้โหเต็มเลย
โหจอบไม่ดีเลยว่ะ อยากได้ซามูไรอ่ะ
ใช้อยู่ครับ ฟันยับ เอ้ยโดดไปไหนวะโดดไปไหนวะฟันไม่โดน
โดนหนีเฮ้ยลองซอมบี้
โอ้โดนโดนโดน
เราอย่ามัวเล่น
ยาเต็มเลยวะเนี่ยไม่มีเว้ยเอ้ยตัวอะไรมา ไอตัวแท้งจะมาว่ะ
ห้องไหนวะ
เหมือนอยู่ข้างในเลย ใช่ป่ะ
เออแทงอ่ะ
นี่ข้างนอกนี่ มาแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โหโดนปัดรถ <laughs> ช่วยด้วย ยังไม่ตายอีกเหรอ
แต่ละ
โอ้โหจะตาย
Cover me, please. Oh, yeah.
เดี๋ยวนะกูไม่ได้เก็บปืนมาใช่ไหม
Oh, Lord,
ไม่มีปืน
ไม่มี
not another smoker.
ใช้
นี่ไงมาเอานี่ดิ
ไหน โหเอาลูกซองแล้วกัน
Let's try upstairs.
มีน้ำมันด้วย
มึงเห็นในคอมห้องคอมนี้ปะ
ทำไม
กูจะระเบิดห้องคอม
อ้าว โอเค
ไป ขึ้นเลยนะ
เฮ้ย โอ้โหเจอตัวพิษ
สปริตเตอร์ พี่น้ำอุ้ย
<laughs> โหเต็มเต็ม โอ้ยโดนดึง
ไหน โอเค
ยิงตายไปแล้ว
Now this is a big gun.
อุ้ย ขอบใจมากเพื่อน ยิงกู
ได้ปืน100 นัดว่ะ
ไหนไหนเฮ้ยโอ้โห เยี่ยโคตรเท่เลย
<laughs> แต่มีจำกัดดีกว่า
Down this alley.
ไปเอาไว้ยิงเอาไว้ยิงไอ้สัตว์เอาไว้ยิงที่มันนี่ดิวะ อย่ายิงรถนะขอร้องล่ะ
ยิง
Reload.
เนี่ยมึงเห็นรถที่มันมีไฟป่ะอย่ายิงนะ
ทำไมอะ
ก็ลองดูดิ ไม่เอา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 ตาย
Cross the walkway.
เดินมาเดินมาเดินมา
ไปทางไหนต่อวะ
ตามมาถือวะ กูได้ยินเสียงวิเชอร์เอ้ยจ็อกกี้
เดินอยู่ ข้างบน
Y'all better not shoot that car.
ข้างบน ตาย
อย่ายิงรถ
Get your ass across the walkway.
จกจกแล้วใครวะ
อย่าเชียวนะ
Search these rooms for supplies.
Weapons over here.
ลูกซองยิงแม่งยังไม่ตายผีพวกเนี้ย
เอ้ยตายดิต้องยิงเต็มตัวป่ะ หมดยังข้างบน
ถอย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 
Sniper for me.
เฮีย
รอด้วย
เฮ้ยใครเฮลแล้ว ใครให้ช่วยวะ
เฮ้ย เอาเพื่อนช่วยแล้ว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 ปล่อยไปปล่อยไป
ไหนวะ วิระเบิดเต็มเลย
Molotov.
โมลอทอฟ
Hey, open up the locker.
โอ้โหดงโมลอทอฟ
ไหน
<laughs> โคตรเยอะเลยวะเอาดิ เยอะจังวะ
ขอด้วยขอด้วย
เอาไปใช้ไหนเนี่ย ดงทั้งนั้นเลย <laughs> เต็มกล่องเลย
โอ้
Molotov.
เก็บได้อันเดียวอ่ะ
ไปไป
ให้เซเยอร์เก็บได้อันเดียว
Through this park.
เฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้
หมดยัง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินป่ะ
ได้ยิน หายอยู่
อย่าเชียวนะ
ขังวะ
เฮ้ยอย่า ยุ่งกับมันนิ้ว
Ain't seen none, Coach, but I'll yell if I do.
เฮ้ยมีตัวร้องไห้ด้วย
เมื่อไหร่อย่ายุ่งกับมันเอาไงอ่ะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
อย่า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 เฮ้ย
ใครยิงอ่ะบอทยิง
ปล่อยแม่งตาย
Man.
โอ้เลือดแม่งเยอะเลือดมันเป็นพันอ่ะ
Molotov coming!
มันหนีไปแล้วอ่ะ
ปล่อยมันปล่อยมัน อย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุด
Reloading.
ไอ้เป้อยู่ไหนวะไม่เห็น
กูมาตามล่ามันอยู่เนี่ย
Sounds like one of my
ฆ่าเพื่อนกูเหรอ
Watch where you shooting!
ตายยากตายเย็น
มันจุกไปจุกมาเลย
Hey, watch out!
Reloading.
You do, Rochelle. Smoker!
ตายเว้ย
ไอตัวที่ดึงเพื่อนได้ที่ไม่ชอบหนีวะ วิ่งไล่มันก็หนี ไม่มียาละ งานเข้า ยาหมด
ไอ้บอม เฮ้ยมีปืนเพียบเลยนิว
ไหนอะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวกูทำกระสุนไฟให้ ดูครับกระสุนไฟให้เพื่อน มาดิมาดิตรงกูตรงนี้อยู่ในเต็นท์
หลังไป
สุนไฟสุนไฟเร็วๆมียาด้วย
Spitters around.
เฮ้ยยากูเก็บมาแล้ว อันนี้กระสุนไฟนะอันนี้กระสุนไฟนะเก็บไว้
เก็บแล้ว
เฮ้ยกระสุนระเบิดไม่กระสุนไฟ
กระสุนจะหมดแล้วนี่แม่งเติมไม่ได้วะ ปืน100 นัดเนี่ย
ไม่ได้เฮียโกงเกิน
โอเคไว้ยิงเอาไว้ยิงแทงโอ้มาแล้ววะ ตายเลยวะ
เฮ้ย
เอา
Yo, coach.
นึกว่าตายมันหยุดที่ไหนได้ไม่ตาย
Stop shooting me.
ข้างหลังมา
Ellis, come on, man.
โอ้ยตัวระเบิดจริง
อุ้ยโคตรแรงอ่ะ
Hey, guys, safe house back here.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยถึงห้องแล้วหรือเปล่า
เอาถึงแล้วถึงแล้วเอ้ย save save save
โอ้เติมไม่ได้
Come on, people, get your asses in here.
ปืนโอ้โหปืนนี้เติมไม่ได้
Somebody wait up.
ใช่ใช่เติมไม่ได้เพื่อน
Oh, yeah.
Epic shit.
ถ้ากระสุนไฟนะกระสุนระเบิดกระสุนไฟ ทำไมไม่ ขอไม้เบสบอลเอ้ยไม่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 ดาบคาตานะดีกว่า
So we find this historic section, go under the river, and then we kick that biker dude's ass, right?
Ah, compared to
Hey, look out!
Get that zombie!
down right now.
Go to hell.
ไม่เลือกกูเหลือเท่านี้เนี่ย
Up the stairs.
โดนตี
เดี๋ยวยาหมดอย่างที่มึงดูเมื่อกี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจ
น่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปหาขวดเล็กเติมเอา ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เจอตัวร้องไห้อีกแล้ว โอ้ย โดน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  โอ้โหเจ็บงานเนี่ย
Reloading.
Reloading!
Hey, let's get in the pool hall.
เอ้ยมันขวางทาง เอ้ยมันลุกอีกแล้ว
ไม่อย่าไปเอาอย่าไปฉายไปจ้องมันเดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
<laughs> มันกรีดเอ้ยมันบั๊กเหรอวะ
ไม่บ้ามันไม่มันอย่าไปฉายไปจ้องมันก็พอ
I hear a spitter. Weapons.
เฮ้ยกูเจอรอยนัด
เก็บไว้เก็บไว้ ไว้ยิง ไว้ยิงไอ้ตรงนั้น
กูขึ้นมาชั้น3แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยนิว
ชั้นสาม
นี่มีคาตานะด้วย
ไหนวะ โอ้โหชั้นสาม
ไปไปไป
Bad time for a smoker.
โอ้หล่น
Boomer ahead. Oh, right, the handbasket. Oh, I'm good.
มึงก็มีรอยนัดเหรอเพื่อน
มี เก็บไว้ยิงไอ้ตรงบันไดอ่ะ กูจำได้ว่ามีทั้ง Charger มีทั้งตัวแท้งมีทั้งอะไร
นี่ไง โดนละ
ไหนวะ
ข้างล่างเลย
Oh, man. I mean,
<laughs> ไม่ดูเลยว่าเพื่อนเฮ้ยยาวอ่ะ
Bill's here.
เฮ้ยปืน AK
Here we go. Under the river.
I got spitter shit on me.
ไอตัวพิษมันวิ่งหนี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Yo, coach, stop shooting me.
นิ้ว
เห็นละ
Shit out. You got done.
โอ้พิษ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 
That long-necked bitch hit me.
Reloading.
เฮ้ยกล่องว่ะ
Hey, open up the lockers.
เปิด airdrop กัน อุ้ย Molotov Molotov เต็มเลยอ่ะ
มียาปะ มีแต่ไปมีไปอยู่ดิ
ไปดีกว่า
Guess this shit's old, huh? I don't know, but... Pills here.
ขอ
Ah, that hit the spot.
อ้าว
อ้าว ยาอะไรยาอ่ะ
ยาเล็กอะเอามาให้กูกินนี้
โยนไง
You can have this.
Thank you
Thanks.
เฮ้ย
Do not let that dog get away.
นี่ไงยา นี่ไงยาหล่นเต็มเลย
ที่ผีดับยาคืออะไรวะ
ไม่บางตัวมันสะพาย
Molotov.
เนี่ย Molotov
$5 well spent.
เต็มเลยเฮ้ยเก็บ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ไงโดดปุ๊บฟันปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
Hey, sorry about the lack of history in phase one, coach.
เนี่ยเตรียม ตัวปาระเบิด ต้องปาระเบิดก่อน
Down the stairs.
ไอ้เป้ระวังตาย มึงไม่ค่อยๆลงวะ
ได้ยินเสียงมาแล้ว
ไหนวะ
Don't get left behind.
อ้าว
All right, let's keep moving.
Cannonball!
นี่ไง
โอ๊ย
ตายแล้ว กระสุนหมด <laughs>
Water.
หมดแล้วใช่ไหม
แล้ว ขอยาหน่อย
You got pills.
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เต็มเลย
เดี๋ยวตรงนี้
อุ้ยโดน <laughs> ข้างใน
เดี๋ยวจุดเนี้ยเราต้องใช้ไปบอม
ข้างใน โอ้โดน
เฮ้ย แม่งเอ้ยจะชนกูทำไม
ไม่มีปืนอ่ะ ฝั่งนู้นเต็มเลย
ตรงนี้มียาใหญ่ด้วย
ใช้ดิ
First aid!
กู
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ต้องโดดไปอ่ะ
นี่กูไป เดี๋ยวรอบันไดมันวิ่งมาหาเรา
โอเค
Yeah, got him.
เฮ้ยเราต้องวิ่งมานี่นิว
Reloading.
นี่อะพี่
Heads up, zombies, because it's about to rain.
Don't stop, people.
โอ้เต็มเลย
Hey, watch out!
โอ้ยกูโดน
Hunter!
ไม่มีปืน
ฟันมันฟันมัน
โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่มา
กูไม่มีปืนว่ะ ขึ้นมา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 
โอ้ยบันไดเจอบันไดแล้วเพื่อน
I hit it, man. Go, go, go!
เพื่อนไปไหนวะ
วิ่งดิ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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ยไอ้ข้างล่าง
ปล่อยแม่งตายไอ้เหี้ย
ข้างล่างมันวิ่งมาดักว่ะ
Hell, back in the water.
มึงฟันน้ำไปกูฟันข้างหลังให้
What's that for?
อ๋อนิวนิวลงมาเลย มึงปาไปบอมไปแล้วเหรอ
ป่าไปแล้วไม่ใช่ไปบอม
ที่เราก็ไม่มีเลือดด้วย
เพื่อนเรารอดได้วะ
เอ้ยไม่มีปืน
เพื่อนเรารอดได้ไงวะ
เหลือตัวหนึ่งไง
เพื่อนเรารอดได้ไงมึงหยุดยิงก่อนยิงโดนกูเนี่ย โอ้ยไอ้นี่มา
พี่
ก้มฟันเลย
ฟันคาน้ำเลยเหรอเพื่อน
<laughs> เดี๋ยวมันเยอะจังวะ
เออดิ
แล้วกูติดอะไรเดินไม่ได้ หมด หมดเถอะ <laughs> หมดเถอะกูจะตายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะน้ำมันว่ะ
Pills. That'll keep me for a bit.
เพื่อนรอดมาได้ไงวะ โอ้โหไอ้นี่ดักไอ้นี่ดัก
เอ้า
Hey, there's a dry safe room up here.
นักดาบ จังวะเพื่อน
โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ในที่สุดก็มีปืน
มึงนักดาบซามูจังวะเพื่อน
เรียบร้อย เพื่อน ตายนี่ไงสมุไร
That was some epic shit <laughs> right there.
โอ้โหเขาจะผ่าน